ลืมปิดบลูทูธ โอเค
ไกลไหม เหมือนจะไกล ไม่ไกล
ได้อยู่เห็น
ต้องใช้ตัวเล็ก ใส่แว่น ยืดสีค่ะลูกค้ารหัส YD เสื้อยืดใส่ชิวๆได้ทุกวันนะคะลูกค้า เสื้อยืดนะ เป็นยืดแฟชั่นนะคะลูกค้าค้าแบบค้าใสตัวนี้ป้ายแอปเปิลจ้า
มาแล้วจ้า
ค้าแบบค้าใสไปเลย ลูกค้ามีโปรซื้อ2ลด500ถึงวันที่15นี้นะคะ ถึงวันที่15นี้นะโปร2ลด500ไม่ใช่ขอโทษโปร2ลด300ค่ะลูกค้า ถึงวันที่15นี้นะคะ เป็นยืดสีนะคะลูกค้าป้ายแอปเปิลจ้า
นี่ ลิงปากยาว
พอเฟงใส่แว่นด้วยเหรอวันนี้
ไหน
วันนี้ใส่แว่นด้วยนะ
อ๋อใส่แว่น
มีใส่แว่น น้องหมี สกินแน่นมากลูกค้าเปิดรอบที่ 3แล้วนะคะสำหรับตัวนี้
ขนาดอะ สโนปี้ ตัดไปปะสโนปี้ไม่ได้
ไม่ได้
ครั้งเดียวเลยสโนปี้ ใหม่มากดู
ตัวไหนมีสกรีนใหม่มาก ลูกค้าเอางานไหนคะ พี่เขาเอางานไหน
มึกยักษ์
ฝึกยักษ์
พี่ออบอกสวัสดีจ้า
สวัสดีพี่เอางานไหนจ๊ะ
เอาเลยเสื้อยืดนี่ขายได้เลย
ตัวนี้ขายได้เรื่อยๆทั้งปีเนาะเสื้อยืด
ได้ครับ
ลูกค้า
หน้าร้อนหน้าหนาวใส่ได้หมด
ได้ทุกหน้า
ไม่สนลูกใครนะครับใส่เลย
รวมสีนะคะลูกค้าตัวนี้มันจะมีทุกสีเลยอยู่ในนี้แต่ลูกค้าอยากได้ยืดขาวหรือว่า ดำล้วนก็บอกมีเหมือนกันตัวนี้มีแบบสีฟองนมด้วย
ดำล้วนมีให้เลือก
ตัวนี้เหมือนงาน ปุ่นที่ทำเป็นคอ ลูกค้าจะบอกว่าเขามีโปโลมาด้วยนะคะ
เลย
มีคนถามหาโปโลอย่างนี้เหมือนกัน อย่างเงี้ยจะติดตรงแบบ ขอบนิดนึง
ขอบนิดๆนะ
น่ารัก
เลยจ้า
เปิดอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวมีเปิด
มุ้งมิ้ง
ใช่ไหมพรมฟุ้งฟิงญี่ปุ่นค่ะแล้วก็ดังเลยไม่ต้องร้องเว้ยคอยชาย
แล้วก็ เว็บไซต์ เฮ้ยนาราการ์ตูนเนี่ย สกินแนนตึ๊บ การ์ตูนอะไรไม่ทราบ น่ารักทะมุทะเมะ
ลูกค้าใครเหมาแจ้งนะ ทำราคาส่งให้นะคะสำหรับยืดสีนะมีสีดำไหม
นี่
มีทั้งลายทั้งพื้นจ้ะ
แบนหมดเลยพูดได้ไหมแบนได้ไหม
พูดไม่ได้หรอก
พูดไปแล้ว
พูดไปเยอะแล้วล่ะ
ผมพูดอะไรนะ
แต่พูดไปเยอะแล้ว
กินใหม่มากกินน้องแน่นเลย
แอปเปิลทำสกรีนสวย
รีบไหมวันนี้รีบไหม
ลิฟ
มารีบอีกแล้ว
รีบจริงอ่ะ นักหมอเนี่ย ลูกค้าจะเอาบอกได้เลยนะคะมีเยอะเหมือนกันตัวนี้
เจรีบอีกแล้วนะจ๊ะ
ของ Apple เขา อันนี้ใส่ยังไงก่อนเอ้ยอันนี้น่ารักอะเก๋ๆดิ
มาช้าแต่มานะจ๊ะ
ช้าตรงไหน เป็นยืดแฟชั่นนะคะลูกค้ายืดหญิงนะ
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเรา เราพูดไว้กัน
คอเหลี่ยมคอกลมคอตึง มีทุกคอ
เราเปิดเริ่มใช่เสื้อยืดอะ
ยืดสีเปิดไปแล้ว เดี๋ยวจะทำโปรสำหรับป้าย Apple ให้นะคะลูกค้า ช่วงนี้ปลายปีเดี๋ยวจะทำโปรสำหรับป้าย Apple ให้ด้วย โอ้นี่สีแดงใส่ตรุษจีน ตรุษจีนต้องมา
น่ารัก ได้สีสวย สดจริง สีแดงก็แดงแจ๊ดเลย
แดงแสบตาแดงแบบไม่อยาก
นี่ดูแดงก่อน
นี่ดูแดงลูกค้าดูแดง
ขาวก็ขาวโบ๊ะ
แดงแบบไม่อยากมอง
ขาวจุนาเจี๊ย
นะคะน้องเป็นยืดแฟชั่นลูกค้ามีทุกแบบ มินิมอลก็มี น้องดำไขว้หลังค่ะ
ลายจุ๊บ ลายปาก
ทรงโอเวอร์อย่างนี้ก็น่ารักลูกค้าเป็นแขนเขาเรียกแขนอะไรอะแขนปีนเนาะ
มิกกี้
แขนปีกลูกค้าแขนปีกก็น่ารักใส่ตัวเล็กให้พี่หน่อย
น่ารักมาก อ๋อสวยนะ
อย่างเงี้ยลูกค้าใส่แบบเรื่อยๆเนาะเสื้อยืดตรง ทรงแบบกำลังดีอะ
เขาไม่
จะบอกว่าอะไรทรงแบบเอาใส่
โอ้โหไฟแคมโป ไม่รู้ราคาเท่าไหร่
เนี่ยทรงโอเวอร์ทรงสั้นทรงโอเวอร์อย่างเงี้ย
158 อะไรนะพี่
น่ารัก
8 หยวน
รู้ไปหมด
แต่ไม่รู้อ่ะดิ โอ้นี่น่ารักมาก นี่น้องน่ารัก
ลูกค้ามันเยอะมาก
ไอ้เก็บป้า
จำนวนมันเยอะมาก
ใช่ป่ะพี่
พูดอีกแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไม่เคยทันอะไรหรอกพี่อะ
เอาอะไรดีพี่อันนี้ป่ะ
แล้วก็คานกันเองย้อนแย้งลูกค้า
แฟน
ไปไวๆสำหรับเสื้อยืดตัวนี้ป้ายแอปเปิลค่ะ จะล้มล้มไปแล้ว
เราแจ้งกิจกรรมลูกค้าด้วยไหม
บอกลูกค้ายัง
ฮะ
ไอตัวเล็กให้ลูกค้าจับไข่ด้วยนะ มือจะปิววะ
เดี๋ยวเขาก็ตกใจหรอกจับ
จับรางวัลด้วย
ไม่โอ๊ยพูดไม่ได้
รางวัล ไม่รู้ผมไม่มีไหม
ผมก็ไม่มีไหม
พูดไม่ได้
จะจับไข่เต็มๆเลย
ได้นะมันก็เนี่ย
ให้พี่เขาจับไข่ไก่ด้วยอย่างนี้เลย
มัน ไม่
ได้อยู่ไข่ไก่ไงพี่ ทุกวันนี้ยังกินไก่ทอดเลย
สำหรับลูกค้าที่แบบว่าเข้ามาหน้าร้านซื้อสินค้าหน้าร้านนะคะลูกค้าเข้ามาได้เลยเนาะ มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้ร่วมสนุกลูกค้าตัวนี้น่ารักนะมีกระเป๋าแต่อาจจะดูยากนิดน้องมันยับ
เรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุก
แต่มันน่ารัก ไม่แขวนก็ได้ ดูยาก แล้วแต่คนชอบนะสวยไม่เหมือนกันจริงอ่ะ เนี่ยอย่างนี้น่ารัก เนี่ยอย่างหนูเนี่ยหนูจะชอบแบบสไตล์แบบนี้ที่มันเรียบๆแต่มันดูแบบเหมือนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีน้องหมีติ มาที่แขน ซึ่งมันดูเรียบแต่ว่ามันดูเรื่อยๆน้องหมีติดสองแขน
สีแดงสวยมาก
แดงเวลาแดงกับแดงแสบตามากเลยงานแอปเปิลอะ เวลาทำเสื้อแดงมาแดงแบบ
ทำไมเลยอ่ะ
เฮ้ยตัวเล็กให้พี่เขาจับไข่หรือยัง
จับแล้ว
ฮะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเมื่อกี้ ยังเคียวตัวเองเลย
ไข่ไก่
ผมไม่มีใหม่นะเนี่ย
ไข่ยัง
จับไข่ไก่แล้ว
พี่เขาได้อะไร
สาม
วันแรกเขาเลือกไข่ไก่ได้เลยวันนี้ดีกว่า
เมื่อไหร่หนึ่งจะออกวะ
จะเอา จะเอากี่ฟอง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่หนึ่งไหนหนึ่งใหญ่หรือหนึ่งชม
อ๋อมีสองอันอีก แม่เจ้า
ถ้าหนึ่งชมออกไป ออกแล้ว
หลอกไปแล้วเหรอ
หนึ่งชมออกไปแล้ว
เอาถามจริง ลูกค้ามันน่ารักนะ ยืดแอปเปิลเนี่ยน่ารัก
ผมจับได้สองชมด้วยนะ
ไม่ต้องมาผมเผิมอะไร โอ้โหโดน
ชมยัง
ตัวนี้น่ารักอะ ทำไงเนี่ยใส่จะใส่หุ่นกัน
อืม หุ่นนุ่นเยอะ
พี่ปอยไปเอาหุ่นเล็กมาลูก
แปะ
พี่แปะน่ารักอะชอบมัน
มีผมไปแล้ว มีคริสมี่
อันนี้ตัวอะไรนะลืมชื่อไปแล้ว
สโนปี้
สนุปปี้
ขี่ก็ไม่ขี่
หมีไม่ใช่ หมีไปก่อนเลยแต่ไม่ใช่
เกือบใช่
มันค้าไซนะพี่จ๋าตัวใหญ่ก็มีแต่ว่าอาจจะไม่ได้เน้นตัวใหญ่มากนักเนาะ
จีนชอบตัวเล็ก
แต่ว่าทรงโอเวอร์มันก็มีอย่างเงี้ยทรงแบบปล่อยทิ้งๆก็มีทรงแบบพอดีตัวก็มี
ๆเฮ้ยน่ารักแปะมีหรือเปล่า
แต่ว่าสกรีนสวยค่ะ
อืม แขวนละ เจลี่
มีโปร2ลด300นะลูกค้า มีโปร2ลด300นะคะ
โปรโมชั่นด้วย รีบเลยนะจ๊ะ
ไม่แน่ใจว่าแจ้งโปรหน้าเพจไปหรือยัง
เออ
แจ้งไปหรือยังวะ
แจงเองยังขายเกินราคาเลยไม่เช้า ที่1,900อ้าวงง
จำไม่ได้ลูกค้าจำราคาไม่
เฮ้ยน้องแพนด้า
อันนี้น่ารักอะหัวใจอะนี่คือดึงสกรีนให้ลูกค้าดูตรงนี้เลยนะ เนี่ยดูสกรีนตรงนี้เลย น่ารักอะ
แต่สกินเขาดีมาก
ข้อดีของ Apple คือสกรีนแน่นเนาะ สกรีนดี ขอดูนิดนึง งานน่ารักนะลูกค้าใส่ได้เรื่อยๆนะคะตัวนี้จะออกแบบวัยรุ่นเยอะอะวัยรุ่นจะชอบ สไตล์วัยรุ่นนะ แต่เลย ทำไมมันเต็มราวเร็วจัง
เยอะนะพี่
เยอะแน่นอน200กว่าตัว
ก็แน่นอน
น่ารักทรงแบบนี้ก็น่ารัก แต่สีนะเวลามีสีนะอย่างหนึ่งที่เห็นเนี่ย แดงแดงจัดเหลืองเหลืองจัดจัดแบบจัดมากๆ
ดูเขี้ยวกันดูเขี้ยวกัน
เออเขียวก็เขียวไปเลยอ่ะ
ดูส้มดูส้มส้ม ส้มแบบส้ม
เขาไม่เบาเลยอ่ะสีเขาอ่ะลูกค้า เขียวไปเลยเหลืองไปเลยอย่างเงี้ย
เนี่ยสีนี้ก็สีนี้เลยอ่ะดู
ม่วงมันน่ารักนะเนี่ยลูกค้าทรงโอเวอร์ เนี่ยทรงพิงค์น่ารักออก
นั่นน่ะ ไป น้องช้าง
ดัมโบ้
น้องช้าง
ใส่ได้ไหมอะดัมโบ้อะ
เอาหุ่นเล็ก
แต่ใส่หุ่นดัมโบ้ได้ไหม
ต้องบอกนะพี่ไปแล้วนะ
ยืดจริงๆนะ มีเรื่องทุกวันเลย จริง
โอ้ ใครวะ ใครว่าปั่นจักรยานเนี่ยแปะปะเนี่ย
โปโลลูกค้าโปโลสีฟ้า ฟ้าก็ฟ้าฟ้า
แล้วแจ้งลูกค้าวันที่5เลย
ลูกค้าวันที่5ขนส่งจะหยุดนะคะพี่รีบสั่งของนะ วันพ่อขนส่งหยุดหน้าร้านเปิดปกติเดี๋ยวมีกิจกรรมเซลล์เหมือนกันเจอกันในไลฟ์นะคะลูกค้าเจอกันในไลฟ์นะเซลล์ครั้งยิ่งใหญ่กลับมาอีกแล้ว999
จ้า
999 งานกระสอบที่ยังไม่ตัดวันที่5นะคะขนส่งหยุดแต่เรา มีเซลล์เรานัดเจอกันเที่ยงนะคะเราจะเริ่มเปิดงานเนี่ยเที่ยงแล้วระบบดูดอย่างเดียวนะพี่นะแจ้งก่อนระบบดูดอย่างเดียว
นี่
เน็ตใครไวก็คือได้ไปเลยทุกกระสอบ999กระสอบที่ยังไม่ตัดนะ เซลล์นะคะเซลล์แบบล้างโกดังเราไม่เก็บสต็อกเก่า
แล้วบ้านดำอยากได้ต้องทำยังไงครับ
บ้านดำเข้าเจอบ้านฟ้าจ้ะแม่เพราะว่าเราเปิดไลฟ์ที่ช่องเดียวไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวใคร F ก่อน F หลังไม่รู้เรื่องเราต้องเปิดช่องเดียว
เป๊ะ
ให้ลูกค้าดีดูดิเขาไม่ให้พูดอ่ะ
อ่ะเต็มโยนเลย
มันน่ารักนะ อะไรวะ โอ๊ยแขวนไม่ได้แล้วเหรอ แล้วนี่เต็มไปไหน
เฮ้ยน้องเจาะ
อันนี้น่ารักอ่ะ
น้องจิ้งจอก เจาะอันนู้นนี่
อันนี้น่ารักลูกค้าและของเพื่อนมันน่ารักเห็นลายเปล่าไม่รู้พี่โตเห็นลายปะคะ
แดง
เห็นลายปะ
เหลือง
ไม่เห็นลายเลยเหรอ มันเป็นลายเส้นเล็กๆอ่ะมินิมอลมินิมอลอย่างก็ได้
ใส่เสื้อจีนนี่ไปไม่กลัวลงทางหรอจ้า
สีแสบตาจริง นะคะน้องเป็นแบบอย่างเงี้ยอย่างเสื้อปีเขาเรียกไหล่
มองตะไกลเลยโอ้ใช่เลย
เรียกอะไรวะไหล่ปีกค้างคาวอย่างงี้ก็นะไม่มีตัวเล็กหรอ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว นี่ ดอกทานตะวัน
น่ารัก
เน็ตหลุด
อืม ไม่ไงก็รีบ
เน็ตหลุดเหรอ โอ๊ยตาย
แล้วก็ไปดูบานแดงก็ได้พี่
ลูกค้า
นี่ไซโอเวอร์ก็มีนะจ้างน่ารักด้วย
ดูย้อนหลังได้นะ
น้องมี่
ไม่ต้องห่วงแล้วเราไม่มีตัดต่อแต่ว่าบางทีมันกระตุก
มีอีกป่ะ
น้องกระต่ายน้องกระต่าย
เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าเน็ตเนาะ
ไหนน้องกระต่าย
ใส่นี่เป็นนี่เป็นนี่ บางทีมันกระตุกเพราะเน็ตบ้างอะไรบ้าง
ไปเปลี่ยนให้เจ๊หน่อย
มันก็น่ารักเนี่ยเป็นลายฟอนต์ธรรมดาแต่มันมีอะไร เป็นสีชมพู shocking pink ที่ถูกต้องมันน่ารักอะแขวนได้ไหมน่ารักใส่
เฮ้ยไข่ปะเนี่ย น่ารัก
ตัวการ์ตูนเฉยๆนั่นแหละ แค่นี้อันนี้น่ารักอะ ปักเหรอเอออันนี้น่ารัก น่ารักมากเห็นบอกไม่รู้ น่ารักมาก มันมีอะไรในแต่ละ detail ของมัน
งานอะไรคะ
เป็นเสื้อยืดสีตัวนี้ป้าย Apple ค่ะวันนี้มีโปรจนถึงวันที่15นะคะ มีโปรถึงวันที่15นี้เลย
โอเค
ว่าเขาเรียกว่าตัวอะไรนะไอ้ตัวเนี้ย
ไล
ไอ้นั่นเหรอ หมีเนย
จำชื่อไม่ได้
ใช่ปะ
ไม่รู้อะ
หมีเนยเหรอลูกค้า
ไล
ใช่ไหม
น่าจะใช่
เออลูกค้าน่ารักมาก เอ้าใส่ไม่ได้ทุกตัวหรอกลูกค้าใครรับตัวรีวิวแจ้งได้เลยนะคะงานประมาณนี้อินเทอร์เน็ตหลุดอีกแล้ว
เออสวย ตาย
น้องมีทั้งการ์ตูนทั้งพื้นนะคะแล้วก็คละทรงเลยนะคะเป็นยืดแฟชั่นที่
ได้ดี ก็เอาดิ
คละไซส์ปกติใครรับตัวรีวิว
ก็ถือไปก่อน
3,100 นะคะลูกค้าจัดโปรให้เนาะ2ลด 300 จนถึงวันที่ 15นี้นะทุกรายการของ
นี่น้องมี
Apple เลยนะคะลูกค้าอยากได้รายการไหนทักแชทได้เลยนะคะทักแชทได้เลยน้องมีเยอะมากๆ
นี่น้องช้าง
สีสวยมากเลยสำหรับป้าย Apple สีดีจริงๆสกรีนก็ดีใครรับตัวรีวิวแจ้งขอบคุณค่ะ
มิกกี้ ลิงตากยาว